คลิปนี้เรามาดูอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ เราเปิด คลิปที่บ้านศรีอุบล อำเภอภูหลวง จังหวัดเลยนะครับ ศรีอุบลนี่คือคน อพยพมาจากอุบลนะครับ ภูหลวงมีหลายจังหวัดที่ย้าย เข้ามา ตั้งถิ่นฐานนะครับ จากอุบลจาก ยโสธร มหาสารคามศรีสะเกษมีเยอะนะครับ ก่อนภูหลวงเป็นที่ที่ว่าง คนก็มาจับจอง ก็ บรรยากาศ ดีอุดมสมบูรณ์ก็ชวนญาติพี่น้องมานะครับ นี่ก็บ้านศรีอุบลอำเภอภูหลวง จังหวัดเลยเส้นสองศูนย์หนึ่งหก ภูหลวงก็เป็นอำเภอไม่ใหญ่นะครับ บ้านก็เรียงรายอยู่เส้นสองศูนย์หนึ่งหกนี่แหละครับ ก็มีบ้านซ้ายขวาบ้าง ภูหลวงนี่ก็ เป็นอำเภอที่ อุดมสมบูรณ์ครับในบ้านห้วยน้ำคู่นะครับ อันนี้บ้านหนองบัวน้อย ถนนก็ยังเป็นถนน เก่าอยู่ครับ ยังไม่ได้ครับได้รับการปรับปรุงนะครับ บ้านหนองเขียด ตำบลภูหอ อำเภอภูหลวง จังหวัดเลยนะครับ บ้านหนองเขียด อำเภอภูหลวงนี่ก็ เป็นพื้นที่ราบทำนาเยอะนะครับ แล้วก็มี ทำพืชไร่อ้อยบ้าง มีทำยางพารารับซื้อยางด้วยนะครับภูหลวงเนี่ย นี่ก็ตัวตลาด ของภูหลวงนะครับ ตรงไปวังสะพุงขวาไปภูหลวงตัวอำเภอนะครับ เราจะเลี้ยวเข้าไปดูตัวอำเภอกันนะครับ นี่ตัวอำเภอจะเส้นสองสี่เจ็ดสาม สองสี่เจ็ดสามก็ตัวอำเภอภูหลวง นั่นคือภูหอนะครับ นี่เข้าตัวอำเภอนะครับ ที่ว่าการอำเภอภูหลวงนะครับ นี่บ้านอุ่มมะนาวนะครับ ที่เห็นภูเขาด้านหน้าคือภูหลวงนะครับ ทางขึ้นภูหลวงจริงๆถ้ารถขึ้นต้องไปขึ้นทางภูเรือนะครับ ใช่ไหมขึ้นมาตัวอำเภอภูหลวงจะขึ้นไม่ได้นะครับ ที่ทำการอยู่ฝั่งภูเรือนะครับเส้นภูเรือ เส้นหมายเลขสิบสอง สถานีตำรวจนะครับ ที่ว่าการอำเภอนะครับ ก็อำเภอเป็นอำเภอขนาดเล็กนะครับภูหลวงไม่ใหญ่มาก อาชีพหลักก็คือทำ ยางพารา อ้อย มันบ้างนะครับ แล้วก็มีทำนาบ้าง นั่นแหละครับภูหลวง ซ้ายไปอำเภอลมเก่าขวาไปวังสะพุงนะครับ นี่ก็เป็นชุมชน ที่จะไปวังสะพุงของภูหลวงนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเจริญสุดๆแล้วครับ ตรงนี้พูดถึงนะครับ ที่นี่ก็มีซื้อขายยางพาราเยอะครับ ปลูกยางพารากันเยอะภูหลวง เราก็ดูสภาพบ้านเรือนกันเรื่อยๆนะครับสำหรับอำเภอภูหลวง จังหวัดเลย ก็จบคลิปสำหรับ อำเภอ ภูหลวงแค่นี้นะครับ